คุณว่ามีเหตุผลอะไร ที่ทำให้ชายคนหนึ่งพร้อมจักรยานคู่ใจ ปั่นมาเป็นระยะทางไกลกว่า 30 กิโลเมตร เพื่อจะเดินทางมายัง สมาร์ทโซลูชั่นคอมพิวเตอร์ เขาทำแบบนี้เป็นประจำ จนเป็นที่คุ้นเคย ของเหล่าบรรดาพนักงาน สมาร์ทโซลูชั่น น้องบอลมีความตั้งใจว่า จะทำแบบนี้เป็นประจำ เพื่อติดตามหาสิ่งที่เขารอคอย เขาจะมาตามหาโน้ตบุ๊กของเขาทุกวัน และมักจะถามผู้คนที่พบเห็นว่า โน้ตบุ๊กของผมเสร็จหรือยังครับ แล้วมักจะทิ้งท้ายประโยคทุกครั้งก่อนกลับไปว่า ไม่เป็นไรครับ บอลไม่รีบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเอาโน้ตบุ๊กมาซ่อมครับ
ครับ เครื่องเป็นอะไรครับเพิ่งเอาไปเมื่อวานเนี้ยครับ
สงสัยจะติดไวรัสครับ พี่อดัมอยู่ไหมครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
ครับผมยังไงให้พี่อดัมดูให้นะครับ
ครับ
นี่ครับบิ๊กครับสายแฮมมอครับ ครับครับ
ฮัลโหลครับพี่ อ๋อไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมต้องออกไปข้างนอกอีกครับพี่
วันนี้ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวดำต้องออกไปข้างนอกนะครับ
ว้าววัยรุ่นจริง
นี่บอลไม่รีบโทรมาอีกแล้วว่ะ
เอาเลย เอ้ามาอีกแล้วเหรอ เพิ่งมาเมื่อกี้นี่เอง
เครื่องบอลเสียยังครับ
이러다 미쳐 내가 여리여리 착하단 그런 내가 너 때문에 돌아 내가 독한 나로 변해 내가 널 닮은 인형에다 주문을 또 걸어 내가 그녀와 찢어져 달라고 go.
Every night I
โน้ตบุ๊กผมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
สำหรับเรื่องของน้องบอล คุณคิดว่าถ้าเป็นคุณแล้ว คุณจะติดตามหาโน้ตบุ๊กของคุณบ่อยครั้งแค่ไหน ดังนั้นคุณควรใช้โน้ตบุ๊กของคุณอย่างระมัดระวัง จาก Smart Solution Computer
โน้ตบุ๊กผมอยู่ไหน สะพายโน้ตบุ๊กด้วยไหม
แบบมันอ่ะ
ผมมาเอาข้าวพี่เหรอ
เอาอีนงเนี่ยมัน
พี่สมาแล้วพี่จะให้ไปทำอะไรต่อ
ไฮโซเนาะต้องขี่มาลองปั่นเนาะ
เนี่ย น้อง ตานะเนี่ยน้องมาถึงเอาปุ๊บวางรถป้าอีกเลยนะน้องยังปีสอง
ได้ไหม เนี่ยมันนี่
บอลไม่รีบครับ ปารีประจำวัดมา
사랑에 빠진 너와 나 꿈처럼 다가와 조금씩 서로 닮아가 들리니? 귀에 닮은 달콤한 속삭임 Oh my gosh, please 다가가줄게 고백해줄게 서투지만 널 위한 내 맘 전해줄게 아직도 모르겠니? Don't worry, make you see 혼자 be loving you 영원히.
อ่ะโอเค
Just
เดี๋ยวรออีนงก่อน
เครื่องบอลเสียยังครับ